สวัสดีครับ วิดีโอชุดนี้จะมาทำการซ่อมเครื่องมือช่าง เป็นเลื่อยอเนกประสงค์ขนาดเล็ก ใช้เลื่อยตัดโลหะ ตัดไม้ ตัดขวดแก้วก็ได้ ขึ้นอยู่กับใบเลื่อยที่ใช้ ส่วนใบตัดของเลื่อยสามารถหันได้รอบทิศทาง มีใบเลื่อยแถมให้อยู่ หกเจ็ด อัน เห็นแบบนี้จึงอยากได้ ซื้อเก็บเอาไว้จนลืมเกือบสิบปี ในระยะ สองสาม วันนี้นำออกมาตัดท่อ พี วี ซี ปรากฏว่าเมื่อนำใบเลื่อยตัดโลหะมาประกอบเข้ากับตัวเลื่อย ไม่สามารถที่จะใส่ได้ เนื่องจากตัวล็อกใบเลื่อยทางด้านจับผุขาดหลุดออกจากกัน ตัวล็อกหรือหัวล็อกใบเลื่อยนี้น่าจะทำด้วยโลหะผสมสังกะสี แตกหลุดออกเป็นชิ้นเล็กๆ ไม่สามารถล็อกใบเลื่อยไว้ได้ คงจะต้องซ่อมดัดแปลงให้เหมือนกับหัวล็อกใบเลื่อยส่วนหัวที่เหลือ แต่จะต้องปรับความตึงของใบเลื่อยได้ด้วยทำคล้ายๆกับเลื่อยตัวสีดำนี่แหละครับ โดยใช้น็อตตัวผู้ยึดเข้ากับใบเลื่อย แล้วทำการปรับน็อตตัวเมียแบบหางปลาหมุนเข้าหมุนออกเพื่อให้ใบเลื่อยตึงหรือหย่อนได้ ส่วนแรกที่จะต้องจัดทำหาได้แล้วครับ สกรูหรือน็อตตัวผู้หัวผ่าเบอร์สิบ เนื้อสแตนเลสอย่างดี เกลียวเท่ากับของเดิม แต่จะต้องผ่าหัวเซาะร่องเพื่อยึดใบเลื่อย ทำการผ่าซ่อร่องความลึกเท่ากับความกว้างของใบเลื่อยเท่านั้น ส่วนที่สองด้ามจับของใบเลื่อยจะต้องเจาะรูเพื่อร้อยสกรูหรือน็อตตัวผู้เบอร์สิบ สกรูหัวผ่าตัวนี้มีความยาวสองนิ้วครึ่งซึ่งยาวมากไปปรับใบเลื่อยให้ตึงไม่ได้ต้องตัดออกให้เหลือสองนิ้ว ทำการประกอบน็อตตัวผู้เข้ากับด้ามจับและสวมน็อตตัวเมียขนาดเบอร์สิบของเดิมที่ยังใช้ได้อยู่ ทำการประกอบใบเลื่อยเพื่อทดสอบว่าชิ้นส่วนต่างๆที่จัดทำขึ้นใช้ได้ดีหรือล็อกใบเลื่อยอยู่หรือไม่ การประกอบใบเลื่อยจะต้องให้ฟันของใบเลื่อยเอียงไปทางด้านหน้าเพื่อให้ฟันเลื่อยกินชิ้นงานเมื่อดันออกจากตัว ประกอบเสร็จทดสอบความแข็งแรงใช้งานได้ดีถือว่าประสบความสำเร็จเก็บไว้ใช้งานได้ต่อไปไม่ต้องเสียเงินซื้อของใหม่มาใช้เลื่อยตัวนี้มีราคาแพงอยู่พอสมควร วิดีโอชุดนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเตือนใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ